เออบอนั่นของเขาอยู่นี่ล่ะ ตามเอา วันนี้ลูกหลานมาใส่บาตรค่ะ ใส่เลยใส่ปัจจัยก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เออไป เห็นบอกไฟแสนเห็นบอกไฟแสน
ครับตอนนี้เราอยู่ทุกหกนะครับเรากำลังยูเทิร์น นะครับยูเทิร์นที่เขาวัดแล้วนะครับฉะนั้นผู้ใดพระท่านได้ทำบุญตักบาตรตักไส้มหาโชคโชคมหาชัย
วันนี้สามัคคีทำบุญตักบาตร
นะครับไส้มหาเฮงของเฮานะครับใส่แล้วมิจะร่ำจะรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องที่เคารพครับ
ข้าวสารอาหารแห้งสวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีหกเจ็ดค่ะ
โอ้ยเพิ่งสาวสักหน่อยพอดแล้วคนละมีแต่ผู้สาวสักหน่อยอายุสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแต่ว่าอย่าอย่าอ่านกลับหลังเลยอายุ
พี่น้องบ้านเนินสามัคคีค่ะ
อาครับอายุดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนมือนี้เป็นมือทำบุญตักบาตรต้อนรับปีใหม่พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นปีมะโรงปีงูใหญ่ครับ
ทำบุญตักบาตรค่ะ
ปีนี้ให้รับรับเรื่อยๆผู้ใดตักบาตรใส่ไส้แล้วโอ้ยจะมันมหาเฮงครับปีรับปีรวยพี่น้องที่เคารพครับ
อันนี้คือไซส์ไงบ้านเนินสามัคคีแล้วกันเด้อ
พี่น้องชาวบ้านเนินสามัคคีเฮาระวังรถระวังลาเด้อครับเด้อ
ใส่ไปตะวันใส่ไป
สารวัตร สารวัตรไหมโบกรถให้น้ำเด้อมาแลนเร็วโพด
อ่า
นะครับเพราะว่าเขาอาจจะบ่หูจักนะครับเพราะว่าเขาบ่เห็นหยังนะครับ
พี่น้องค่ะ บ้านเนินสามัคคีเขามีแต่ อัน
ครับขอบคุณครับผู้ใช้ถนนใช้รถใช้ล่านะครับ
อันลังการงานสั่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ขอความร่วมมือจังน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้สาวสักหน่อยนั่งร่ำห้องกำลังร่ำอยู่นะครับ
อันนี้ขบวนนางรำบ้านเนินสามัคคีค่ะ
มีแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดปีแต่ว่าจะอ่านกลับหลัง <laughs> จะผีทั้งหลังไปทั้งหน้า อาปีนี้เป็นปีใหม่
อันนี้นางรำค่ะ
มือนี่มือปีใหม่นะครับมือแรกแหกหมานของพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ ผู้ใดสากบาททำบุญใส่ไส้ใหญ่ไส้มหาโชคไส้มหาแห้งอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยนะครับ
คุณนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณผู้ใช้ถนนนะครับขอบคุณผู้ขับรถที่เคารพครับ ครับปีหกเจ็ดอย่าเก็บอย่าจนไม่ใหญ่พนวานะครับให้รับรับรวยๆ
ค่ะ ค่ะ
ไปปีหน้าฟ้าไม่
ค่ะค่ะ
พ่อกันทุกปีทุกปีให้ไว้พ่อในกันอยู่ทุกปีเด้อไม่ใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยจะว่างนี้จากกันไปไง
ค่ะ
มีดไหมป้ามีดเฮียสองมีดแล้ว
จะมันมามวนคักอันไหนก็สู่กันเนิ่นห้า
ค่ะ
เนี่ยเอาไปน้ำโตจะได้ซักไหมแล้ว
สามัคคีเขาบ่ได้ ตอนนี้มาริสากำลังถ่ายทอดร้อยห้าสิบประเทศทั่วโลกครับ
เออ ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
คร บ
อันนี้แม่เลี้ยงข้าวแตนค่ะเจนาลีค่ะ
อ่า ขอความกรุณาผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เฮากำลังตักบาตรใส่ไง
อันนี้เคียงเสียงของเขาค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับเฮากำลังทำบุญตักบาตรใส่ไงใส่มหาโชคใส่มหาเฮงอยู่นะครับ
พ่อใหญ่สาย
เพราะว่า ตอนนี้เฮากำลังถ่ายทอดร้อยห้าสิบประเทศทั่วโลกครับพี่น้องที่เคารพครับ ลงเที่ยงค่ำทุดี ถ่ายทอดสดอย่างเดียวก็ไปได้แล้วนะครับ พี่น้องชาวเมืองรูปเจ้าของนะครับในเพจของมาริสา
ค่ะ
เพจของผมก็มีครับ แต่เช้าคนแล้ว โอ้ยเป็นแต่สอนต้อนให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมาน ปีนี้ มันเนิ่นปีเป็นปีร่ำรวยนะครับ ปีหกเจ็ดนี่นะพ่อใหญ่ว่า